สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของ Jubjang ก็เหมือนเช่นเคยนะคะและในครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กับแมป Dress to Impress นั่นเองค่ะ แต่รอบนี้
แกจะเล่นคนเดียวได้ยังไง
ฉันไม่เล่นคนเดียวอยู่แล้ว
ฉันมาช่วยละ
ฉันมีธีมด้วยนะ
ว้ายแรงเกินค่ะคุณนะตีมอะไรคะ
เพราะว่ารอบนี้ฉันจะเสียตังค์เลือกธีมเอง เนื่องจากตอนนี้นะคะทุกคนช่วงฮาโลวีน ตอนนี้ map เขาอัปเดตแล้ว แล้วเราก็เคยแต่งตัวธีมฮาโลวีนไปแล้ว แต่ธีมผีที่เราอยากแต่งก็คือธีม
อุ้ย
ซอมบี้ครับผม
ว้ายแรงค่ะคุณนะซอมบี้มันต้องมีไส้ไหลออกมาปะ
เราต้องมีไส้ไหลเราต้องมีแบบว่าตัวเขียวอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Jubjang จะเป็นซอมบี้ได้น่ากลัวขนาดไหน แต่ก่อนที่เราจะไปดูซอมบี้กันนั้น เรามีอะไรน่าสนใจไหมให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วเดี๋ยวเรากลับมานะคะ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้วยกันในเกม King God's Castle นั่นเองค่ะวู้ฮู้สำหรับเกม King God Castle นะคะ ก็จะเป็นการจัดวางตัวละครนะคะ ซึ่งตัวละครของแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นฮีโร่ต่างๆนะคะ เราก็จะต้องสะสมฮีโร่ไว้ แล้วก็เอาฮีโร่มาใช้ให้เหมาะสมนั่นเองนะคะ ฮีโร่แต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีๆทำความเข้าใจให้ดีๆนะคะ แล้วก็วางกลยุทธ์ของตัวเองให้ดีๆด้วย รับรองได้เลยค่ะว่าถ้าเข้าไปเนี่ยมันแน่นอน และตอนนี้นะคะ Jubjang ก็จะมาเล่นให้ดูกันนะคะ นี่คือการวางฮีโร่ของเราออกนักพรากนี้นะคะ ก็จะกระชากเป้าหมายที่อยู่ไกลที่สุด ปกติเนี่ยตัวไกลสุดของ Jubjang จะเป็นตัวของเวทนะคะ ซึ่งตัวเวทเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตัวบางมาก ซึ่งเขาจะทำ damage นะคะ แต่ว่าถ้าโดนกระชากออกไปเนี่ยลำบากแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะวางแทงเอาไว้ทางหลังสุดเลยนะคะ แล้วก็หาตัวอะไรมาคั่นไว้กัน damage นะคะ นี่เห็นปะเขาดึงไปปุ๊บก็จบครับ แทงของเราแทงได้อยู่แล้วนะคะ แทงได้ไม่พอตัวนักเวทของเราก็คือโจมตีเพลินเลย บอกแล้วว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยกลยุทธ์เขาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเล่นอะไรต้องแบบคิดนิดนึงนะคะโอ้ตัวนี้ดึง2ตัวเลยเหรอ ออกนักพากย์2ตัวเลย อย่างนี้ยังไงล่ะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราต้องวางแทงกับนักดาบไว้ข้างหลังสุดนะคะ เขาจะได้กระชากแทงกับนักดาบของเราไปได้ เรามาดูกันนะคะว่าเขาดึงจริงด้วยเป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าเขาดึงแน่นอนนะคะ แล้วเราก็ชนะไปครับผม และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะทุกคน เพราะว่ารอบนี้เขามีการอัปเดตกิจกรรมเช็คชื่อครบรอบ 4 ปีด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมเมื่ออัปเดตแล้วนะคะ ผู้เล่นก็จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ ซึ่งมีระยะเวลาทั้งหมด 10 วันด้วยกัน โดยการเข้าสู่เกมในช่วงระยะเวลาของอีเวนต์นี้ ผู้เล่นแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถรับรางวัลไปได้แล้วนะคะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมตลอด 10 วัน เพื่อนๆก็จะได้รับฮีโร่เทียนะคะ และเขาเนี่ยไม่ได้มาแค่ตัวนะคะ เพราะว่า skin สวยๆแบบนี้เนี่ยก็มาด้วยเหมือนกันกับ Queen of the Western Winter ถ้าใครอยากได้ก็ต้องซื้อนะคะ แล้ว Jubjang เนี่ยก็จะจัดเลยแบบไม่ลังเลสวยขนาดนี้ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะทุกคน เพราะว่ารอบนี้ Jubjang มีโค้ดมาแจกเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ตามนี้เลยนะคะที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าของดีแน่นอนนะคะ ได้โค้ดมาแล้วเนี่ยอย่ารอช้านะคะ ต้องรีบกรอกนะ เพราะว่าโค้ดนี้มีระยะเวลาด้วยนะคะทุกคน ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน King God Castle มาแล้วครับผม หลังจากที่เราดูอะไรน่าสนใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงตาที่เราจะต้องแต่งเป็นธีม
เฮ้ย
ซอมบี้นั่นเองครับธีมซอมบี้ของเรานะคะก็ จะเป็นแหมทุกคนก็คือตัวเขียวหมด อ่ะเราก็เขียวด้วยจะเป็นอะไรล่ะซอมบี้อ่ะมันก็จะต้องแบบตัวเขียวหน่อยป้าหรือว่าซอมบี้แบบพวก Train to Busan อาจจะตัวไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่อาจจะตัวขาวๆซีดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูกันไปนะคะว่าใครจะแบบแต่งธีมซอมบี้ได้จึ้งมากกว่ากันส่วนของแจงนั้นเราจะมานั่งตรงโซนแต่งหน้าก่อนเลยเพื่อที่จะเอาลูกตาสุดน่ากลัวน่าสยดสยองมาก่อนนะคะ
อืม เดี๋ยวนะคือแกจะเริ่มที่ตาก่อนเลยเหรอเป็นฉันฉันจะไป่เริ่มที่โครงก่อน
ใช
<chuckles>
มีโครงด้วยเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวต้องทำที่โครงไก่แล้วมีโครงไก่ด้วยเดี๋ยวฉันขอนึกก่อน ฉันจะต้องมีโครง
อุ้ยซอมบี้ปากซื้อเกิน
โอ้มันยากอยู่นะซอมบี้อ่ะอ่ะฉันเขียวเลย
ยากใครว่าง่าย อ่ะแล้วก็
ค่อนข้างยาก
ซอมบี้ต้องแต่งหน้าไหมคะ
แต่งค่ะ ซอมบี้ที่นี่ก็คือซอมบี้จึ้ง
เฮ้ยสวย
อืม
สวยมาก ใครจะเป็นซอมบี้ได้สวยเท่าฉันอีกถามหน่อย
เลยเหรอ สวยเลยเหรอฉันขอไปดูใน VIP แล้วกันเพราะว่า
สวยมาก
VIP อาจจะมีแบบชุดจึ้งๆไงฉันคิดว่าฉันจะใช้อุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับในการแบบทำอ่ะพี่แจง
อะไรหรอ
ฉันจะให้อันเนี้ยเป็นไส้
อุ้ยฉันว่าฉั
ให้ของบางอย่างเนี่ยเป็นไส้
นได้ว่ะ
ใช่เลยเหรอเป็นเลยเหรอ
โอ้ ได้เลยอะเราต้องแต่งตัวดูสกปรกสกปรกหน่อยเพราะว่าเป็นซอมบี้แต่ซอมบี้ก็คือไม่ได้หมายความว่าจะตาชไม่ได้นะคะซอมบี้ก็คือจะจึ้งได้เหมือนกัน
อ่าถูก ว่าแต่ฉันคิดไม่ออกแล้วฉันจะทำยังไงกับโครงไก่ ถ้าเรามีโครงไก่ที่สวยงามได้ดีอ่ะ อุ๊ยแรงเกินมีชุดโครงไก่แล้วว่า
เป็นไงชุดของฉัน แต่มันยังไม่เหมือนโครงอะฉันเอาออกก่อน ยังไม่ได้นะคะยังไม่ได้
อืม
ตอนนี้เราเหลือเวลาประมาณ2นาที47วินาทีนะคะกับการหาชุดธีมแนวแบบซอมบี้สุดตาสุดจึ้งของเราแต่ตอนนี้
อ่ะ
ขออนุญาตหาแป๊บนึงนะคะทุกคน เราจะ
อุ้ยมันเครียดแล้วเนี่ย
โอ้เครียดจริง เอาแบบนี้ไปก่อนละกันแล้วก็ใส่กระโปรงดูซิกระโปรงสีแดงอะฮะ อุ๊ย
มันเหมือนจะง่ายอะแต่มันยากนะ
ทุกคนคือตัวเขียวไปหมดเลยอะตอนเนี้ย
เออก็มันซอมบี้สุดแล้วปะโอ๊ย แกคนนี้เขามีโครงไก่เป็นของตัวเองอะแกมาดูดิ อยู่แถวที่เปลี่ยนสีอะอุ้ยแรงมากอะ
ไหนไหนไหนอยากเห็นโครงไก่แล้วล่ะโอ้โห
แกไปดูเลย เหมือนว่าเขามีโครงไก่ปะ
แรงอ่ะ
แรงมากแรงมาก
ฉันก็มีโครงไก่เหมือนกันต้องแบบเป็นชุดที่ดูอาจจะสกปรกนิดหน่อยนะคะเพราะว่าซอมบี้เขาก็จะดูแบบ
อืม
อันนี้นิดนึงอ่ะอุ้ย1นาที50ฉันไม่มีผมเลย ไปทำผมก่อนดีกว่า
อ่ะ ปอดฉันมาละ อ่ะแกว่ายังไงปอดฉันมาแล้วนะ
เดี๋ยวฉันออกไปดูนะ รอสักครู่
ถึงโครงฉันยังไม่มาแต่ปอดฉันมาละ ฉันหาโครงก่อน มีผมมีอะไรด้วย
ไหนดูสิ
โอเค
ผมยุ่งมากสวยเวอร์
อุ้ยคนนี้น่ากลัวมาก
อยากออกไปดูแล้วดิ
แต่งเป็นแบบน่ากลัวเกินอ่ะ
มันจะมีคนน่ากลัวกว่าฉันอีกเหรอไอ้ปาง
พี่แกตัวนี้น่ากลัวมากคือเขาแบบ ไม่มีใครยอมใครเลยอ่ะตรงเนี้ย1 นาทีใครจะไปชนะ ใครจะไปทำได้คะคุณน้า
โอ้ชุดนี้ก็สวย
แต่วันนี้ฉันยังไม่ได้ลงไปดูพี่ลาน่าเลยนะ
ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ว้ายแกต้องไปดูโครงไก่ข้างนอกค่ะ เขามีโครงเลย
เฮ้ยอิจฉาเขาว่าเขาทำได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิฉันก็อยากรู้อยากทราบ
อุ้ยคนนี้ชุดขาดเวอร์วิ่งมาเลย
เออ how to มีโครงไก่อะ
แกดูสิมันพยายามมองหน้าฉัน ฉันดูนะว่าแกอิจฉาฉันนะแกไม่สวยเท่าฉันละสิเอา
โอ้ยแกฉันว่ามันยากมากเลยอ่ะอุ้ย
มันต้องทำได้ปัง
ว้าย ฉันต้องไปเปลี่ยนผมฉันต้องไปเปลี่ยนผมก่อนผมฉันไอ้ยหน้าฉันไม่สวย
เสียใจด้วยเพราะว่ามันหมดเวลาแล้วตอนนี้เราเป็นซอมบี้ที่สมบูรณ์แบบแล้วหรือยังคะ
หน้าฉันไม่ได้เลย
แต่ฉันคิดว่าฉันเป็นซอมบี้ที่สมบูรณ์แบบแล้วนะเพราะว่าหน้าฉันสวยสุด
ฉันก็ไม่แน่ใจ อ่ะ
ฉันกินเลือดมาเลยนะ
คือฉันมี ฉันจะพูดตรงๆว่าฉันมีแค่ไส้ฉันแค่พกไส้มากิน
และนี่ก็คือผู้เข้าประกวดคนแรกนะคะกับคุณจูบี้ที่มาพร้อมกับ
ว้าย อือหือ
ท่าทางประจำตัวของเขา เซ็กซี่นะคะเป็นซอมบี้ที่เซ็กซี่มากกินฉันสิกินฉันเลยกินฉันสิคะกินสิ
โอ้แรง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  ซอมบี้ซอมบี้แรงเกินค่ะ
และผู้เข้าประกวดคนต่อไปคืออุ้ยซอมบี้อะไรคะเนี่ย
ตรงข้างอกตรงอกนะคะคือปอดค่ะ
ปอดตายแล้ว
แล้วก็มีไส้ค่ะ เอาปอดกับไส้ออกมาพันค่ะ
ว้าย
จินตนาการล้ำเลิศ
<laughs> เหมือนควักไส้มาจากท้องเลยคุณเป็นซอมบี้ที่สวยและดูดีมากค่ะอุ้ย โอ้
อ่ะดูเป็นซอมบี้ซามูไรไหม เนี่ยเห็นไหมฉันบอกแล้วเขามีโครงไก่ค่ะ
เฮ้ย คนนี้ก็สวยนะ แต่ผิวไม่ขาวฉันตัดคะแนน 1
โอ้แล้วเขาทำยังไงอ่ะ โอ้มันต้องซีดเนาะเพราะซอมบี้คือแบบเป็นศพไปแล้วอ่ะอ่ะ
ใช่ ใช่จริงอันนี้ไม่ค่อยซีเท่าไหร่ตัดคะแนนไปนิดนึงนะคะคนต่อไปคุณปีอุ๊ย
อืม อุ้ยแรงมากอ่ะ โอ้ยเขาทำคาบูให้เราด้วยอ่ะ
ฉันชอบว่ะฉันให้5 ดาวเลยคนเนี้ย ฉันว่าเขาเป็นซอมบี้ที่สวยมาก
ฉันว่าเขาไม่เหมือนซอมบี้
ทำยังไงก่อน
เขาเหมือนอะไรรู้ปะ เบคอน
และผู้เข้าประกวดคนต่อไปนะคะ ก็คือเขียวมาทั้งตัวซอมบี้ ไม่จำเป็นต้องใส่สีเขียวขนาดนั้นก็ได้ แต่เขาก็ยังคงเขียวอยู่นะคะ กับธีมซอมบี้ของเรา
ผีพรายค่ะ มันมีเส้นบางๆระหว่างผีพรายกับซอมบี้ คุณดูไม่มีเลือดอะไรปน ขออนุญาตนะคะ
อุ๊ย คนนี้ฉันบอกว่าชุดเขาขาดอ่ะ
อุ๊ย
เขาทำดีอยู่นะ แต่ว่าชุดเขาแดงไป ฉันตัดคะแนนฉันได้3คะแนน เพราะว่าชุดเขาแดงไปจริงๆ
จริง
ซอมบี้ไม่จำเป็นต้องใส่สีแดงแจ่นขนาดนั้นนะคะ การที่จะเป็นเลือดมันต้องแดงเข้ม
แล้วหน้า
you know
ความหน้ามันไม่ใช่ซอมบี้มันเป็นตุ๊กตาเว้ย
โอ้ให้3คะแนนพอ
เออ
นี่ก็คือเยอะแล้ว และผู้ชนะการประกวดในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือ โฮ้ย
อืม เบคอน
ฉันบอกแล้ว คนนี้สวย แต่งดีเวอร์ แล้วดูดิ ฉันเป็นซอมบี้ยังไงอ่ะ ฉันแพ้เขาอะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ภูมิใจในความเป็นซอมบี้ของเราอยู่ดี เพราะว่าเราจึงเวอร์
จริงจริง
ก็เป็นว่านะคะ ถ้าแบบใครชอบธีมการประกวดในวันนี้นะคะ ธีมซอมบี้ของเรา หรือว่าอยากจะเห็นธีมอื่นๆเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอก Jubjang ได้นะคะ สำหรับครั้งนี้เนี่ย Jubjang กับพี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบให้เล่นแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดกันนะคะ และครั้งหน้าจะเป็นธีมเกี่ยวกับอะไรนั้น และจะน่าสนใจขนาดไหนนั้นก็ติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โหเซ็งอ่ะ แพ้เลยอ่ะ ไปเล่น King God Castle ดีกว่า
โอ้ไปดีกว่า
โอ้แพ้คนอื่นเขาเพราะว่า King God Castle ไม่เคยทำให้เราเสียใจอยู่แล้ว ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง <sighs> แพ้